แม่เคยงงไหมคะว่าทำไมเวลาที่ลูกมีเรื่องอะไรหนักๆนะคะ แม่มักจะเป็นคนที่รู้เป็นคนสุดท้ายนะคะ ทั้งๆที่แม่เนี่ยโคตรจะพร้อมช่วยเหลือนะคะ แต่ทำไมคะ ลูกไปเล่าให้เพื่อนฟังก่อนทุกทีนะคะ กรณีนี้ค่ะ ลูกไม่ได้คิดว่าเพื่อนจะเก่งกว่าแม่นะคะ แต่เขาแค่รู้สึกว่าเวลาเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะ มันจะได้ฟีลแบบ เฮ้ย กูไม่ได้โง่คนเดียวว่ะ พอเมื่อเล่าไปแล้วนะคะ เพื่อนมักจะตอบกลับทันทีว่า เฮ้ย กูก็เป็น เฮ้ย กูก็เคย เฮ้ย กูเข้าใจนะคะ สมองวัยรุ่นตีความทันทีค่ะว่าเราไม่ได้แปลกนะ เราไม่ได้โง่คนเดียว ความอายมันลดลงค่ะ มันทำให้ความกล้าอยากเล่าเพิ่มขึ้นนะคะ งานวิจัยบอกนะคะว่าการได้แชร์ปัญหาหรือประสบการณ์เลวร้ายกับเพื่อนที่เคยเจออะไรคล้ายๆกันนะคะ มันจะช่วยลดความโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เพิ่มความรู้สึกแบบ sense of belonging นะคะ หรือความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะคะ แบบเห็นผลเร็วมากๆค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่ทำให้การเมาส์กับเพื่อนกลายเป็น safe zone นะคะ เป็นพื้นที่ที่เมาส์แล้วเขารู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วการระบายออกแบบนี้หรือการเล่าปัญหาเหล่านี้ให้เพื่อนฟังเนี่ยคืออะไรคะ ถ้ามันเป็นปัญหาแค่ปัญหารายวันแบบกระจุกกระจิกของหนุ่มๆสาวๆกับเรื่องทั่วๆไปเช่น โอ้ยสิวขึ้นนะคะ โอ้ยแม่งปวดท้องเมน หรือโอ้ยไม่ได้ทำการบ้านนะคะ ปล่อยเขาค่ะ ให้เขาไปปรึกษาไปแก้ปัญหาของเขาเองตามวัยนะ ตรงนี้เราไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะ การปรึกษากับเพื่อนอย่างเดียว กับเพื่อนที่มีวุฒิภาวะใกล้เคียงกัน ความรู้ประสบการณ์ก็ระดับเดียวกันนะคะ พอช่วยกันคิดอยู่ในกลุ่มเดียวกันแบบนี้บางครั้งค่ะ มันอาจจะพากันเสี่ยงมากขึ้นนะคะ จนเรื่องอาจจะบานปลายยิ่งกว่าเดิมนะคะ งานด้าน peer influence นะคะ หรืออิทธิพลของเพื่อนที่มีต่อเพื่อนนะคะ ยังบอกด้วยนะคะว่ากลุ่มเพื่อนวัยรุ่นค่ะ มักจะช่วยกันหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเพื่อให้ปัญหานั้นๆดูโอเค มั้งนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะอันตรายกว่าที่คิดนะคะ เพราะว่าถ้ามันอันตรายแล้วไม่มีเสียงผู้ใหญ่อย่างเรานะคะ เข้ามาเบรกไว้เนี่ย มันอาจจะไปไกลตรงไหนบอกไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วทำไมคะ ทำไมเขาไม่เดินมาหาแม่ ทั้งๆที่แม่มีประสบการณ์ แล้วน่าจะมีทางออกที่ดีกว่าให้เขานะคะ เพราะอะไร เพราะภาพจำคลาสสิกของหลายๆบ้านนะคะ คือเรายังไม่ทันจบค่ะ แม่เข้าโหมด สอบสวน สอน สรุปทันทีนะคะ ทำให้ลูกรู้สึกว่าเล่าแล้วกลายเป็นจำเลยนะคะ แล้วแม่ก็แทนที่จะเป็นเพื่อนร่วมทีม แม่กลับกลายเป็นตำรวจสอบสวนหนูซ้ำซะอีกนะคะ งานวิจัยด้านจิตวิทยาวัยรุ่นบอกชัดเลยค่ะว่า สิ่งที่เขาต้องการด่านแรกไม่ใช่คำแนะนำค่ะ แต่คือการรับฟังและการยืนยันว่าความรู้สึกของเขาที่มันมีค่านะคะ เขาไม่ได้แปลกไม่ได้แย่กว่าคนอื่นนะคะ แล้วถ้าด่านนี้ไม่ผ่านนะคะ ลูกจะไม่มีทางเดินมาถึงด่านขอคำแนะนำจากพ่อแม่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ แทนที่แม่ จะไปชนกับเพื่อนนะคะ ลองขโมยฟีลแบบเพื่อนนะคะ มาใช้ดูค่ะนะคะ เริ่มจากประโยคง่ายๆนะคะว่า เออ เรื่องแบบนี้แม่ก็เคยเป็น เออ เรื่องแบบนี้แม่ก็เคยพลาดมาก่อนนะคะ หรือตอนวัยรุ่นแม่ก็คิดเหมือนหนูนี่แหละนะคะ ทำให้เขารู้สึกค่ะว่าแม่ไม่ได้ยืนอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วก็ มองลงมาข้างล่างนะคะ แต่แม่เคยยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเขาที่เขายืนอยู่ในปัจจุบันนะคะ ให้ลูกได้เล่านะคะ ได้ระบาย ได้ดราม่ามากบ้างนะคะ ให้แบบสุดๆไปเลยนะคะ ให้เขาได้มีโอกาสรู้สึกว่าเราเข้าใจกัน เราฟังอยู่นะคะ แล้ว แล้วนะคะ เราค่อยชวนเขามานั่งคิดค่ะ มานั่งหาทางออกร่วมกันนะคะ ในโหมดของแม่ที่เข้าใจนะคะ ไม่ใช่ในฐานะของผู้พิพากษานะคะ และ และถ้าด่านนี้ผ่านค่ะ เขาจะยอมเดินออกจากวงเพื่อนนะคะ แล้วกลับมาหาแม่ค่ะ ก่อนที่เรื่องมันจะใหญ่จนทั้งเขาและเพื่อนก็รับไม่ไหวค่ะ